กลับมาต่อนะครับช่วงนี้เราจะตรวจการบ้านของแม่น้ำ5สายนะครับ1ใน5สายก็คือสายของสปชนะครับ
เราไม่ได้ตรวจการบ้านนะคุณถนอมเราไปดูการตรวจการบ้านของนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
ฮะ เราก็จะตรวจการบ้านในนามของประชาชนนายกเขาก็ตรวจในฐานะผู้แต่งตั้ง
ผู้ชมอาจจะสนใจว่าแม่น้ำห้าสายเนี่ยมีอะไรบ้าง
ฮะ
แม่น้ำห้าสายนี่ไม่ใช่ปิงวังยมน่านนะครับแต่ว่าคือคสช.สายแรกใช่ไหมครับเมื่อคสช.เกิดขึ้นก็เกิดครม.
ครับ ฮะ อืม
เกิดครม.เสร็จก็เกิดสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
แล้วก็เกิดสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติอันสุดท้ายที่เกิดหลังสุดขนาดเล็กที่สุดมีเพียงแค่
ครับ ครับ
36 สมาชิก
ครับ
นะครับก็คือกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
และประชาชนเป็นอะไรถ้าเขาเป็นแม่น้ำเนี่ยเราเป็นอะไร
ประชาชนเป็นมหาสมุทรไง
ล่ะฮะ
แม่น้ำทั้งห้าสายเนี่ยต้อง
ไหลลงมาสู่ประชาชนนะ
ทำงานในการ รวบรวมน้ำแล้วก็ไหลลงมาสู่มหาสมุทรก็คือประชาชนอย่างพวกเรา
ล่ะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับท่านเป็นประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองและเมื่อวานท่านก็ไปร่วมการประชุมของแม่น้ำห้าสายด้วยสวัสดีครับอาจารย์สมบัติครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณวิเชียรคุณถนอมครับ
อาจารย์เล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่าเมื่อวานนี้แม่น้ำห้าสายไหลมารวมกันแล้วเนี่ยตั้งห้าสายมารวมกันน้ำท่วมทุ่งไหมครับอาจารย์เมื่อวานนี้
ครับ <laughs>
<laughs> ก็เรียกน้ำเจิ่งนองนะ
น้ำเจิงนอง
ถึงนองครับ
น้ำดีน้ำท่าดีนะครับ
ครับ
นายกอารมณ์ดีไหมเมื่อวานเนี่ยอาจารย์
ก็ท่าน ก็โอเคท่านก็ได้ พูดให้ฟังถึง แนวทางการทำงานของรัฐบาลและสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ความห่วงใยกับการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะยิ่งก็คือเรื่องปัญหาของประเทศที่มัน สะสมมานานนะฮะ และการจะมาแก้ไขในระยะเวลาสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ง่ายแล้วก็อยากจะให้ แม่น้ำทั้ง5สายเนี่ย ช่วยกันนะในการ ชี้แจงอธิบายให้ประชาชนเข้าใจถึงปัญหาต่างๆที่รัฐบาล กำลังเผชิญอยู่และกำลังดำเนินการครับ
การดูการตรวจงานของแม่น้ำห้าสายเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นการเพื่อจะมายืนยันและกระชับว่า โรดแมพจะต้องเดินไปตามเวลาตามที่กำหนดไว้ทุกอย่างถูกต้องไหมครับ
ครับทางท่านนายกเนี่ย ยังกำชับเรื่องรถแมพอยู่นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆรายงานการปฏิบัติการเช่นทางสนช.เขาก็ รายงานว่าขณะนี้นะกฎหมายพิจารณาผ่านไปแล้วเนี่ย59ฉบับอะไรอย่างนี้เป็นต้นและอยู่ในระหว่างการดำเนินงานอีกหลายฉบับ ส่วน สปช.ก็พูดถึงวิสัยทัศน์20 ปีแล้วก็ แนวทาง ปฏิรูปนะ36ประเด็นแล้วก็อีก7วาระ ของการพัฒนาซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะฮะและก็ทางกรรมาธิการยกร่างก็ได้แจ้งว่าได้ ยกร่างรัฐธรรมนูญไปแล้วกว่า 50% นะ137 มาตรา
ครับ
นะฮะและก็จะต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 17 เมษายนเนี่ย ร่างแรกนะฮะคุณวิเชียรคุณถนอมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ร่างแรกเนี่ยจะต้องเห็นจะต้องส่งให้สปช.พิจารณาภายในวันที่ 17 เมษายนเนี่ยครับ
ฮะ
การทำงานครับ
อันนี้ก็เป็นการรายงาน <coughs> จากแม่น้ำสายต่างๆว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ ถ้าอ่านจากข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับเห็นว่าท่านนายกมีการเร่งรัดการทำงานของสปชที่ว่าอยากให้เห็นเป็นรูปธรรมให้ชัดเจนกว่านี้ให้หยิบยกเรื่องที่สามารถแก้ไขได้ในเวลา ที่จำกัดมากกว่าที่จะหยิบยกเรื่องทั่วๆไปท่านเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษไหมครับ
คือ <coughs> สนชสปชเนี่ย
ครับ
<coughs> มีภารกิจสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการให้ความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญที่ส่งไปแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนที่สองนี่ก็เป็นวาระของการปฏิรูปซึ่งทางสปชได้นำเสนอว่ากำลังดำเนินการอยู่36วาระแล้วก็ภายในวันที่27กุมภาเนี่ยทางประธานสปชก็ได้เร่งรัดให้เสนอกรอบทั้ง36วาระเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็จะเห็นตรงกันว่าต้องทำให้รวดเร็ว
ครับ
แล้วก็ให้มีแนวทางที่จะเสนอสำหรับการปฏิรูปและถ้าส่วนไหนเนี่ยถ้าเป็นสิ่งที่สามารถออกเป็นคำสั่งทางการบริหารได้ก็เสนอคณะรัฐมนตรี ส่วนไหนที่จะต้องออกเป็น กฎหมายเนี่ยก็ให้จัดทำเป็นร่างเลยนะฮะในอนาคต
ครับ
เพื่อที่จะได้เสนอให้คณะรัฐมนตรีแล้วก็เสนอให้สนชในการให้ความเห็นชอบเป็นกฎหมายต่อไปอันนี้ก็เป็นแนวทางของการทำงานฮะ
ครับ
ในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มี ผู้ให้ข้อสังเกตเพิ่มเติมนะว่า ลักษณะของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเท่าที่ทำมามันอาจจะเป็นเรื่องที่ เรียกว่า ระบุรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับรายละเอียดค่อนข้างมากนะควร เขียนหลักการไว้ให้ ควรจะเขียนในแง่ของหลักการไว้แล้วก็ในรายละเอียดให้ไปอยู่ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกอย่างนั้นน่าจะเหมาะสมสำหรับอนาคตนะเพราะว่าถ้าหากว่าเขียนรายละเอียดไปเนี่ยถ้าต่อไปจะแก้ไขแล้วก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมคุณวิเชียรคุณถนอมฮะ
ครับ
แต่ถ้าเขียนเป็นหลักการไว้เนี่ยแล้วก็ รายละเอียดไปอยู่ในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกการแก้ไขก็ง่ายกว่าในอนาคตถ้าจำเป็นต้องแก้ไขอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
แล้วก็มีข้อสังเกตหลายประการที่ทางท่านรองประวิตรเองก็ได้ให้ข้อสังเกตกับคณะกรรมการยกร่างไปดูเพิ่มเติมไว้หน่อยนะครับเพื่อจะให้มันมีความรัดกุมมากขึ้นครับ
ครับดูจะมีประเด็นหนึ่งที่พูดกันข้างนอกไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงข้างในท่านนายกพูดอย่างไรนะครับกรณีที่ บอกว่า มันเหมือนตอนนี้การจะออกกฎหมายนี่มันไปจากรัฐบาลอย่างเดียวนะครับรัฐบาลเสนอเข้าไปสนช.แล้วถึงจะมีกฎหมายผ่านออกมานะครับ แต่ว่าในส่วนของสนช.เองหรือแม้กระทั่งสปช.เนี่ยจะทำยังไงที่จะช่วยคิดหน่อยนายกใช้คำนี้ไหมว่าช่วยคิดหน่อยช่วยเสนออะไรมาบ้างไม่ใช่รอแต่รัฐบาลเสนออย่างเดียว
จริงๆแล้วประเด็นก็อย่างที่กล่าวแล้วทางสปช.ก็รายงานไปว่า ในส่วนของการจัดทำเป็นกฎหมายเนี่ยก็ได้เร่งรัดแล้วล่ะว่าอะไรที่เป็นประเด็นจะต้องทำเป็นกฎหมายก็สปช.ก็จะทำเป็นร่างกฎหมายเสนอเลยครับ
ครับ
ถ้าเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการเงินก็จะต้องเสนอให้ครม.ให้ความเห็นชอบก่อนเช่นที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางสปช.ก็มีการเสนอร่างกฎหมายเกี่ยวกับข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ซึ่งที่ประชุมก็เห็นชอบในหลักการให้ไปปรับแก้ไขบางประการแล้วก็เอากลับมาเข้าที่ประชุมใหม่ภายใน30วันแล้วหลังจากนั้นก็จะเสนอครม.ละ
ครับ
เพื่อให้ความเห็นชอบแล้วถ้าครม.เห็นชอบก็จะเสนอสนช.อันนี้ก็เป็นลักษณะของการเป็นกฎหมายฮะ
ครับ
ที่สนช.สปช.เองก็ตระหนักในเรื่องนี้แล้วก็กำลังดำเนินการอยู่ครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าเอ๊ะถ้าไปรอสนช.หรือสปช.เสนอสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ทันการมีใครเสนอไหมบอกว่าท่านนายกนั่นแหละใช้อำนาจคสช.เลยประกาศออกมาเลยเป็นประกาศคสช.ฉบับโน้นฉบับเท่านั้นเท่านี้เนี่ยนะเพื่อที่จะเร่งรัดในบางเรื่องบางประเด็นเนี่ยมีไหมฮะอาจารย์
ตรงนี้ไม่มีใครเสนอนะฮะแต่ว่าการปรารภเนี่ยท่านเคยปรารภในการประชุมแม่น้ำห้าสายคราวที่แล้วว่า ปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบันหลายเรื่องนะครับ ใช้กฎหมายหรือระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปกติเนี่ยแก้ไขยากมากเลย
ครับ
ครับ
และท่านบอกว่าเนี่ยแต่พอจะใช้ กฎหมายพิเศษเนี่ยทางที่ปรึกษากฎหมายก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะท่านพูดแซวๆแบบนั้นเมื่อคราวที่แล้วนะครับ
อืม ฮะ ครับ
แต่ว่าเท่าที่ฟังท่านก็คือถ้ามีความจำเป็นท่านก็จะใช้
อืม
ครับ
กฎหมายพิเศษเนี่ยนะครับคือมาตรา 44 เนี่ยว่างั้นเถอะ
ครับ
ครับถ้าอาจารย์จับอารมณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งฟังดูนายกก็มาพูดกับนักข่าวข้างนอกบอกวันนี้ผมอารมณ์ดีผมไม่ได้ไปโกรธไม่ได้โมโหอะไรทั้งสิ้นผมเป็นอารมณ์ดีถ้าอารมณ์ไม่ดีบ้างก็แกล้งนักข่าวอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ท่านก็เน้นย้ำถึงเรื่องของการอะไรฮะ การดำเนินงานเป็นไปตามรถแมพและการร่างรัฐธรรมนูญอาจจะแล้วเสร็จก่อนกำหนดก็ได้การเลือกตั้งตอบคำถามนักข่าวว่าจะ ต้นปี59เนี่ยจะมีการเลือกตั้ง จับจากคำพูดท่าทีของท่านนายกรัฐมนตรีนี่ท่านจะอยู่แค่ปีเดียวจริงหรือครับอาจารย์
ก็ ท่านยังยืนยันตามรถแมพนะครับแต่ว่าท่านก็ให้ข้อคิดว่าให้เป็นโจทย์ว่างั้นเถอะร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเนี่ย จะต้อง ให้มั่นใจว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งอยู่เหมือนเวลานี้นะหรือเหมือนก่อนหน้านี้นะไม่อย่างนั้นมันก็เท่ากับว่าเราไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไรนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
หลัง ครับ
โจทย์เขาเนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยหรือในการดำเนินการการปฏิรูปต่างๆเนี่ยก็ต้องทำให้มั่นใจว่าหลังจากที่เรามีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ไม่ใช่ปัญหาความขัดแย้งกลับมาอีกอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ท่านฝากไว้ครับ
อาจารย์ครับ ฮะ ถ้ามองตามสถานการณ์สภาพการปัจจุบันเนี่ย นี่ขนาดเราถ้าเราใช้คำว่านายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งเนี่ยพูดอย่างที่ท่านว่าเนี่ยนะฮะท่านนายกพูดเนี่ย
ครับ
ท่านนายกไม่ใช่คู่ขัดแย้งเปรียบเสมือนกรรมการด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะ ขนาดสถานการณ์ที่มีกรรมการยังเดี๋ยวก็นั่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็มีแถลงการปลอมเปิมอะไรต่างๆออกมานะครับหรือแม้กระทั่งมีการปั่นป่วนกันอย่างที่มีการวางระเบิดเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีกรรมการกลางอย่างพลเอกประยุทธ์แล้วไปสู่การเลือกตั้ง อาจารย์มองภาพ หลังจากที่ไม่มีรัฐบาลคสช.นี้ยังไงอาจารย์ตอนนี้
ผมคิดว่าหลายคนยังวิตกกังวลนะฮะคุณ
อืม
ถนอมคุณวิเชียรฮะ
ครับ
ผมก็ไปถามประชาชนในประเทศ ทั้งหลายเนี่ยก็คงมีความวิตกกังวลกันว่า แม้ว่าจะคสช.จะเข้ามาดำเนินการเพื่อที่จะปฏิรูปหรือว่าปรองดองเนี่ยแต่สภาพความขัดแย้งพื้นฐานยังดำรงอยู่นะฮะ
ครับ
แกนนำหรือคู่ขัดแย้งเนี่ย ยังดำรงอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็เพียงแต่รอเวลาว่าเมื่อไหร่จะเป่านกหวีดให้มีการเลือกตั้งแล้วก็จะมีการ แล้วความขัดแย้งก็อาจจะกลับคืนขึ้นมาอีกเพราะ ว่าขั้วของความขัดแย้งเนี่ยยังดำรงลักษณะอยู่เหมือนเดิม
ฮะ ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่าทีนะถ้ากลับเข้ามามีอำนาจอีกแล้วก็ถ้าหากว่าใช้ท่าทีเหมือนเดิมแล้วก็ มีปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันอีกเนี่ยก็คงจะมีคนมาต่อต้านอีก
ครับ
ใช่ครับ
นะก็สภาพความไม่สงบทางการเมืองก็จะกลับมาอีกผมคิดว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากยังวิตกกังวลเรื่องนี้อยู่
ครับอันนี้หรือเปล่าที่ท่านนายกรัฐมนตรีบอกเป็นความยากที่จะวางบรรทัดฐานไว้ในปัจจุบันเพื่ออนาคตมันจะได้ไม่กลับมาทะเลาะกันอีกเนี่ย
เรียก
และนี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท่านบอกว่าเนี่ยยากที่สุดแล้วล่ะที่ฝากให้ช่วยกันคิดนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ
ว่าทำยังไงมันถึงจะให้มั่นใจว่าเรามีการเลือกตั้งแล้วความขัดแย้งมันจะไม่กลับมาอีก
ครับ
เพราะถ้ามันกลับมาอีกมันก็จะทำลายประเทศอีก
กลับมาสู่ที่เดิม
อาจารย์ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมดูทีวีช่องหนึ่งเสนอข่าวแล้วก็มีการบอกว่ามีแหล่งข่าวในที่ประชุมบอกว่าท่านนายกมีการตำหนิการทำงานของสปช.ในเรื่องของการที่มีมติเกี่ยวกับเรื่องการเปิดสัมปทานครั้งที่ 21 ว่าอย่าใช้มติมากดดันการทำงานของรัฐบาลเรื่องนี้จริงไหมครับอาจารย์
ความจริงท่านพูดคุยถึงเรื่องแนวทางการทำงานของสปช.กับรัฐบาลนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่าการทำงานของ รัฐบาลเนี่ยรัฐบาลก็มีภาระความรับผิดชอบ มี แนวทางที่จะต้องดำเนินการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทั้งในปัจจุบันอนาคต ความคิดเห็นของสนช.เนี่ย ก็จะต้องไม่มีลักษณะไปสั่งรัฐบาลให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะครับ
ครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เกิด คล้ายๆเป็นความกดดันนะ
อืม
ครับ
เป็นความกดดันกับรัฐบาลซึ่งถ้ามันไม่มีความเห็นไม่ตรงกันก็จะเป็นปัญหากับการบริหารงานของรัฐบาลได้อันนี้ก็ตัวอย่างเรื่องของ
ครับ
พลังงานนี่แหละนะซึ่งท่านประธานเทียนฉายก็
อืมครับ
ระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เพียงแต่รัฐบาลขอความเห็นมานะมันไม่ใช่เป็นมตินะแต่ว่าเป็นเหมือนข้อยุติภายในว่า ภายในสปช.มีความเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคกับรัฐบาลนะอันนี้ท่านประธานเทียนฉายก็อธิบายอย่างนั้นซึ่งท่านประธานซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการทำงานร่วมกันเนี่ย ต่อไปก็ขอว่า มติของสปช.เนี่ย จะต้องไม่สร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลนะครับไม่งั้นก็รัฐบาลจะทำยากครับ
ครับ
นะฮะก็เป็นการบ้านเมื่อวานนี้ที่ท่านคราวต่อไปนี้จะนัดกันเดือนไหนอีกนะครับอาจารย์นะ
ประมาณเดือนเนี่ยประมาณเห็นว่าประมาณเดือนละครั้งไปทีก็คงโน่นแหละครับเดือนมีนาคมนี่แหละครับ
เดือนมีนานะครับเพราะว่าถ้าดูตามปฏิทินนี่
เพื่อให้มันมี
ช่วงเวลาของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับกลางเมษานี่ก็ได้ร่างแรกแล้วนะครับอาจารย์ฮะ
17 เมษายน 17 เมษายนต้องส่งร่างแรกทั้งหมดจะให้กับสปช.พิจารณาครับ
17 เมษา ครับถ้าดูถึงประเมินจากความ จากอาจารย์ที่ร่วมทำงานอยู่ในหนึ่งในแม่น้ำห้าสายนี่ เป็นไปตามความคาดหวังไหมอาจารย์ครับ
เอาเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญอย่างไงก็ร่างเสร็จนะครับ
ครับ
เพราะว่าคณะกรรมการยกร่างเขาก็มีกำหนดเวลาของเขาชัดเจนว่าจะต้องทำให้เสร็จนะครับ
ครับ
ครับ
เรื่องการทำร่างเสร็จคงไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเมื่อร่างออกมาแล้ว ความเห็นของ ภาคส่วนต่างๆจะมีความเห็นอย่างไรนะตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งในช่วงนั้นก็ยังแก้ไขกันได้เพราะว่าสปช.ก็ยังสามารถให้ความเห็น
ครับ
นะที่จะอภิปรายกันให้ความเห็นกับกรรมาธิการยกร่างแล้วก็สามารถที่จะมีเหมือนกับแบบแปรยติที่จะให้มีขอให้มีการแก้ไขได้นะครับ
ครับ
แต่ช่วงนั้นก็ยังมีเวลาแล้วก็ กรรมาธิการยกร่างเขาก็จะเอาความเห็นกลับไปแล้วก็ไป ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ เสนอกลับมาให้ได้ภายใน เดือน กรกฎาคมครับนะครับ
ครับ ครับเอาละครับเช้านี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับคุณถนอมคุณวชิเอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ก็มาเล่าให้เราฟังในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรของมวลมหาประชาชนว่าอาจารย์เข้าไปทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมีอะไรคืบหน้าไปยังไงบ้าง
อ่า อ่า คือเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปฟังกับ <laughs> แม่น้ำห้าสายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาถามจากกัลยาณมิตรของเราเนี่ยแหละครับที่อยู่ในนั้นว่าเป็นยังไงบ้างแล้วบางทีเราฟังข่าวว่าข่าวก็มักจะบอกว่าแหล่งข่าวบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แทนที่เราจะฟังจากแหล่งข่าวเราก็ฟังจากคนที่อยู่ในห้องประชุมนั้นเลยนั่นแหละเพราะท่านเองอยู่ตรงนั้นเองท่านรู้เองว่าข่าวเป็นยังไงก็ถามข้อเท็จจริงกันตรงๆนะครับ
เขาไม่ให้นักข่าวเข้าด้วยเลยฮะ ครับ ครับ ใช่ ครับ ปิดท้ายเรื่องนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูหน้านายคนนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยฮะภาพจับนิดหนึ่งจากหัวข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ชื่อนายอะไรนะ
ครับ อืม ครับ ผมจำไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาอะเขา
ไม่อยากจำเลยใช่ไหม
<coughs> เป็นหนึ่งใน คนนปชที่ อยู่ไปจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมแล้วก็
เพชรบูรณ์นายกฤษบุตรดีจีน นะครับ
ถูกจับในข้อหาที่เป็นผู้เผยแพร่นะครับประกาศสำนักพระราชวังปลอมนะครับที่ออกมาเผยแพร่กันอยู่นะครับ
ครับ ผมเป็นปตท.กาลีโอมันถอดเสื้อเอาคืน
โอ้ย
กลายเป็นสนับสนุนไปเลยนะเนี่ย คนที่ไม่ดีก็อย่าไปให้อะไรที่มัน คือเนี่ยนะคนเรานะ
นะครับ
เราอยู่ ไอ้คนนี้ไม่รู้อายุเท่าไหร่ละ
ผมว่าอายุประมาณ30มั้งผมว่า
ถึงแล้วฮะ
ดูจากหน้าตาอายุประมาณ20ปลายๆถึงประมาณ30ต้นๆผมว่า
มันไม่สนใจอะไรที่เป็นประโยชน์ อะไรเลยเหรอครับ
คือ
คือมองว่าสิ่งที่เรา เกิดมาภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย 4,000 กว่าโครงการ ที่พระองค์มีพระราชดำริ นะครับทำเพื่อประชาชน
ครับ
นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ผมใช้คำว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนผู้ลำบากยากไร้ นะครับทั้ง 4,000 กว่าโครงการ
แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการเหยียบย่ำหัวใจคนไทยเพราะว่าคนไทยทุกคนนะครับก็คือเฝ้ารอฟังประกาศจากสำนักพระราชวังเกี่ยวกับพระอาการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความเป็นห่วง
ฮะ ครับ
พอออกมาในลักษณะที่เป็นข่าวสารเท็จเนี่ยประชาชนหลายคนอ่านแล้วก็รู้สึกตกใจสะเทือนใจซึ่งมันเท่ากับเป็นการเหยียบย่ำทำลายหัวใจแล้วก็ขวัญกำลังใจของพี่น้องคนไทยโดยตรง
เหมือนเราแขวนพระเนี่ยนะครับคุณวิทยเยนเรานับถือพระสักองค์แล้วก็มาแขวนคอใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
คนที่ไม่ชอบก็ไม่ได้มาด่าเรานะ แล้วก็ไม่ได้ตำหนิพระนะ
คือเราจะแขวนพระหรือ
แต่ทำไมไอ้อีมันพวกนี้เนี่ยถึงได้ละเมิดจาบจ้วงโดยที่ไม่อะไรฮะไม่คำนึงถึงว่าคุณไปทำร้ายจิตใจของผู้คนที่จงรักภักดีอย่างไร
ครับ
นี่แหละครับ คนที่จับใครรู้ไหม
คือทหารและตำรวจร่วมกัน
ทหารเป็นคนจับไม่ทหารไปจับครับคุณวิทยเยนไม่ใช่ทหารตำรวจร่วมนะ
นะ จับโอเค ครับ
ทหารไปจับนายคนนี้มาส่งให้ตำรวจครับ
ครับ
ให้เพื่อให้ตำรวจสอบสวนแล้วก็เอาไปกุมตัวไว้ใน
รับ11
ราบ11ในพื้นที่ของทหาร
ครับ
ตำรวจไม่ได้จับนะ ตำรวจทำอะไรอยู่ครับและเท่าที่ฟังดูจากสายข่าวของตำรวจเองนะที่ออกมาพูดเนี่ยจากตำรวจพูดให้สัมภาษณ์เองเนี่ยว่ามีตำรวจสันติบาลบางคนเกี่ยวข้อง แล้ว เป็นเสียเองครับ
คือกระทำการในเรื่องที่เป็นอัปมงคลอย่างยิ่งกับประเทศไทยนะครับ
ไม่เดือดร้อนไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวปล่อยให้ จริงๆนะพี่ตำรวจนะผมว่าทำหน้าที่ให้คนเขายกมือไหว้ศรัทธาได้อย่างที่วันก่อนเดลินิวเขาเขียนนะ เวลาเขาพูดถึงคนอาชีพใดอาชีพหนึ่งที่เขาใช้คำว่าไอ้ดาราเมื่อก่อนเขาเรียกไอ้หมดเลยนะ
ฮะ
ไอ้สรพงษ์ไอ้สมบัติไอ้กรุงก็เขาเรียกไอ้ไง
<laughs> เอาอย่างนั้นเหรอ ผมเกิดไม่ทันตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลยตอนสมัยสมบัติสรพงษ์เนี่ย
แล้วฮะคือ เขาความรู้สึกเป็นกันเองเนาะเป็นกันเองแต่เดี๋ยวนี้บางคนอาชีพบางอาชีพเขาเรียกมันเลยนะ
ครับ ครับ
คือไม่มีความรู้สึกเคารพนับถือ
ครับ
เกียรติยศศักดิ์ศรีสำคัญ
ครับ
นะทำหน้าที่ของท่านและอย่าปล่อยให้คนพวกนี้มาล่วงละเมิดจาบจ้วงนะครับมัน
ฮะ แต่จากกรณีเรื่อง ประกาศสำนักพระราชวังปลอมเนี่ยก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์กับคนไทยทุกคนนะครับ
ของสื่อด้วยนะของสื่อด้วยนะชอบ
เวลา รับของสื่อด้วยเวลารับ
งัดมาจากออนไลน์เนี่ย
ข้อมูลข่าวสารอะไรแล้วเนี่ยกลั่นกรองให้ดีก่อนที่จะเผยแพร่ต่อไม่ใช่เรารับปุ๊บเนี่ยแล้วเราส่งต่อกันทางโลกออนไลน์ทางไลน์กรุ๊ปทางไหนเพราะว่าประกาศฉบับปลอมฉบับนี้เผยแพร่กันเยอะมากในช่วงเย็นตอนนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
คือต้องกลั่นกรองนิดนึงว่าเป็นของจริงหรือเปล่าโดยเฉพาะสื่อแล้วก็คนที่เป็นบุคคลสาธารณะบุคคลสาธารณะหมายถึงว่าอย่างหลายๆคนนี่มีคนติดตาม Facebook เยอะเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนเนี่ย
อืม
รับเข้ามาแล้วเนี่ยตรวจสอบให้ดีถ้าใครเอามาแปะในหน้าเพจของเราแล้วเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เคลือบแคลงสงสัยว่าถูกต้องไม่ถูกต้องลบออกไปก่อนแล้วถ้ามันถูกต้องเนี่ยค่อยเอากลับเข้ามาใหม่แต่ว่า
ครับ มีคนนี่เขาเดี๋ยวนี้มันเอาของดีมาพ่วงของเสีย
อืม
ที่เขาส่งก็เตือนกันนะ
ฮะ
คือมันส่งคลิปดีๆเนี่ยนะแต่ในคลิปต่อจากคลิปเดียวกันเนี่ยนะ
ฮะ
มันมีคลิปที่เป็นการล่วงละเมิดจับจ้วงมาด้วย
ครับ
แล้วถ้าคุณดูแต่ของดีแล้วคุณถึงว่าเฮ้ยดีนี่คุณก็แชร์ต่อไปหารู้ไหมคุณกำลังเผยแพร่
ครับ
ซึ่งไอ้พวกนี้
สิ่งที่เป็นพิษ
มันสอดไส้สิ่งที่เป็นพิษไปด้วยอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับผิดกฎหมายหมดเลยทั้งผิดพรบกฎหมายคอมพิวเตอร์จำคุกไม่เกิน5
ครับ ฮะ คือ
ปีปรับ 200,000
แม้แต่คนที่รับเรารู้ว่าปลอมแล้วก็ส่งต่อไปบอกว่านี่คือประกาศปลอมเนี่ยก็ไม่ควรจะส่งต่อนะครับในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเหมือนเรารับของเสียของเน่ามาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปส่งต่อบอกคนอื่นว่านี่มันของเน่านะ
ฮะ เออใช่
เอาคุณถนอมดมสิเนี่ยของเน่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ที่ทำงานประกาศฉบับนั้นเนี่ยก็มีคนส่งต่อกันเยอะผมก็ได้รับในเย็นนั้น
ใช่ ใช่ เออ ฮะ ผมชอบประเภทอย่างเงี้ยผมจะลบทิ้งเลยนะ
ทันทีที่อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็บอกคนที่ส่งมาเลยว่าอันนี้ของปลอมเพราะหนึ่งการใช้ราชาศัพท์เนี่ยผิด
อืม ครับ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ประกาศสำนักพระราชวังจะมีราชาศัพท์ผิด
ครับ
สองมีการสะกดผิดในหลายที่
ครับ
มีการใช้ภาษาอังกฤษที่เป็นเทคนิคทางการแพทย์ผิดเพราะในทันทีที่เห็นเนี่ย
อืม
ผมตอบกลับไปแทบจะใน2นาทีเลยว่า ประกาศปลอม
คุณเห็นเองแล้ววินิจฉัยได้เลยใช่ไหม
แล้วอย่าเผยแพร่เห็นเองเห็นปุ๊บเนี่ยมันอ่านแล้วมันรู้เลยว่าหนึ่งใช้ราชาศัพท์ผิดแน่ๆ
อ่า ครับ
ถ้าเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องใช้ราชาศัพท์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
แล้วดูลายเซ็นด้วย
อ่านเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่ลายเซ็นที่สำนักพระราชวังเซ็นเป็นปกติ
แต่ที่จะบอกก็คือว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรผิดเลยไม่มีการสะกดผิดไม่มีการใช้ราชาศัพท์
ฮะ
ผิดเนี่ย ก็ไม่ใช่แปลว่าจะเป็นของแท้นะครับต้องตรวจสอบอย่างเรื่องราวที่อยู่ในเนื้อหาประกาศฉบับนั้นเนี่ยถ้าจะตรวจสอบว่าแท้หรือไม่ง่ายนิดเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
ไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษา
อืม
ก็จะรู้ว่าเป็นประกาศของแท้หรือเปล่าเพราะมันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะต้องถ้ามีจริงเนี่ยนะครับจะต้องประกาศในพระราชกิจจานุเบกษา
ครับ กับชาวบ้านอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับที่จะมีความคิดลึกซึ้งอย่างที่คุณวิทยเยนว่าได้แต่คนที่เป็นสื่อสารมวลชนต้องพึงระวังต้องตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเชื่อคนใช่
ครับ นะ ต้องตรวจสอบ ฮะ แล้วบุคคลสาธารณะด้วยเพราะหลายคนเนี่ยมีคนติดตาม Facebook ติดตาม Twitter เยอะก็ถือเป็นบุคคลสาธารณะ
ฮะ ครับ
อย่าเผยแพร่อะไรที่เรายังไม่มั่นใจออกไปนะครับ
พลเอกประยุทธ์ครับใช้มาตรา 44 เลยคนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคนอย่างเงี้ย
เอาละครับ อ่ะเราหมดเวลาแล้วคุณถนอม
ต้อง คนที่เป็นภัยต่อสังคมนะปล้นฆ่าข่มขืนก่อความเดือดร้อนรำคาญ
พอพูดถึงคนอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็
ทำลายสถาบันเงี้ยมาตรา 44 ใช้ได้เลยอย่าหาว่าผมยุนะแต่ผมคิดว่าบ้านเมืองมันต้องเด็ดขาด
ผมว่าจะ หมดเวลาแล้วครับเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
รวดเร็วเด็ดขาดรุนแรงอย่างพลเอกเปรมว่า
แล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับในการช่วยกันสั่งซื้อสินค้าของ Blue Sky Direct เพราะว่า
ฮะ ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยแต่ละเดือนแต่ละเดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วเราก็ต้องเหนื่อยยากกับการที่จะหาเงินมาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ดูอยู่ทุกวันนี้ก็ช่วยกันสั่งซื้อสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรที่เราออกมารับรองว่าเราตรวจสอบคุณภาพแล้วเรามีการทดลองใช้เองอย่างสบู่แชมพูครีมนวดโลชั่นเนี่ยผมใช้ด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าใช้ได้ดีคุณผู้ชมถึงทางบ้านสินค้าเหล่านี้คือของที่คุณผู้ชมต้องใช้อยู่แล้วในแต่ละวัน
ครับ
นะครับกดรีโมทเสร็จปุ๊บเดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็อาบน้ำด้วยสบู่ของเราครีมอาบน้ำของเรา
ครับเอาละครับเช้านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุก
นะครับ
SMS ข้อความแล้วก็ให้สิทธิ์หลวงพ่อสดนะครับหายเจ็บหายป่วยโดยเร็วมีหลวงพ่ออนุโมทนามาเมื่อสักครู่นี้
ครับ ใช่ใช่ อ๋อขอบคุณ ผู้ส่ง SMS ท่านหนึ่งนะครับใช้ชื่อว่านกเด็กประจีน
ฮะ ครับ
ชมว่าวันนี้เราสองคนหล่อ
แล้วฮะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณป้าออ
ตาถึงตาถึงแสดงว่าที่บ้านทีวีดี
ทีวีดีภาพคมชัดครับ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ